หางดงหมูกระทะบริการท่านด้วยบุฟเฟ่ต์หมูกระทะที่แสนอร่อย ด้วยน้ำซุปที่นุ่มละมุน น้ำจิ้มที่กลมกล่อม พร้อมด้วยของทะเลที่สดวันต่อวัน รวมทั้งเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อปลา ปลาหมึก มีให้ท่านได้มาอิ่มกันอย่างไม่จำกัดเวลา รวมทั้งน้ำดื่มน้ำหวาน เพียงท่านจ่ายกันคนละ 239 บาท ท่านก็เข้าไปลุยกัน เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี มีข่าวดีมาบอก วันสงกรานต์และวันครอบครัว จูงมือคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายฉลองสงกรานต์ปี๋ใหม่เมืองที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีกันนะ สองผู้บริหารผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกลคมเข้ม ด้วยการวางแผนจัดโปรโมชั่นสุดปังทันยุคทันสมัย มองการไกลใส่ใจผู้สูงอายุ นายกฤษดา ลาภิมล รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร พร้อมนางสาวธิติรัตน์ ตะวันวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี มอบสิทธิพิเศษสำหรับนักท่องเที่ยวที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปเข้าชมฟรีเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ในวันที่ 12 ถึง 16 เมษายน 2567 นี้ อากาศร้อนๆ แบบนี้ และวันครอบครัว จูงมือคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายฉลองสงกรานต์ปี๋ใหม่เมืองที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี แวะมาพักผ่อนหย่อนใจที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีได้นะ ถ้ายังคิดไม่ออกว่าซัมเมอร์นี้จะไปที่ไหน เรามีกิจกรรมดีๆ ที่จะทำให้คุณได้ตื่นตาตื่นใจไปกับสัตว์นานาชนิด เพลิดเพลินใจไปกับโชว์และการแสดงที่หลากหลาย ที่สำคัญ เรามีการแสดงน้ำพุดนตรีที่สูงที่สุดในเอเชียรอต้อนรับนักท่องเที่ยวให้ได้มาสัมผัสอยู่นะ แถมโปรโมชั่นสุดปังสำหรับนักท่องเที่ยวที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปเข้าชมฟรีเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน